โอเค ส่งมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ เป็นนะครับ Reconstruction นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในชุดของตัว Damanate Hair นะครับ ตัวนี้เซตนี้วันนี้นะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของการซ่อมนะครับบำรุงเส้นผม แล้วก็ปรับโครงสร้างเส้นผมให้มันแข็งแรงนั่นเองนะจ๊ะสำหรับสภาพผมนะจ๊ะที่มัน ทำเคมีซ้ำซ้อนนะครับผมเปื่อยยุ่ยเละนะครับผมช็อตนั่นเองนะก็สามารถ ฟื้นตรงนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับ ไปดูแพคเกจจิ้งก่อนนะครับในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นในชุด คอลเลกชันสีเขียวนั่นเองนะครับ ไม่ <coughs> ว่าจะเป็นแชมพูมาสก์ทรีทเมนต์ทุกอย่างคอลเลกชันก็จะเป็นสีเขียวนะจ๊ะ แบบนี้นะครับตัวสีเขียวเนี่ยจริงๆในชุดคอลเลกชันนี้นะครับก็จะมีสารสกัดหลักเลยจากตัว Bamboo Marrow ก็คือสารสกัดจากเยื่อไผ่นั่นเองนะครับก็จะช่วยเพิ่มในความยืดหยุ่นของเส้นผมแล้วก็ความแข็งแรงนะครับลองไปดูนางแบบวันนี้นะครับก็ เรายกตัวอย่างนางแบบที่ดัดมานะครับเพราะว่าหลายท่านนะครับถามมาว่า ผมดัดสามารถทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ไปยุ่งกระบวนการที่เราไปดัดมาแล้วหรือยืดมาแล้วนะครับตัวนี้แค่เข้าไปซ่อมทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับเข้าไปปรับให้โครงสร้างเส้นผมมันแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะจ๊ะลองไปดูนางแบบผมดัดก่อนนะครับ
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be.
เริ่มจากนะครับสระผมนางแบบก่อน2รอบนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี่นะจ๊ะ Repairetive Shampoo นะครับDamanate Low Shampoo ตัวนี้ก็คือ chemical ต่ำเป็นแชมพูที่ไม่มีสารเคมีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าถ้าสระตัวนี้ก็จะไม่มีเคมีตกค้างนะครับ สองรอบนะครับ
I want you to show me how to get to know someone like you.
สระผมเสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วย นะฮะ SOS Emergency Oil นะครับตัวนี้คือเนื้อผมเทียมนะครับเนื้อผมสังเคราะห์นั่นเองที่จะเข้าไปเติมเต็มนะครับในสภาพเส้นผมที่มันเสียหายจากการทำเคมีซ้ำซ้อนมานะครับก็ ซับผมหมาดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัว SOS นะครับ Emergency Oil ตัวนี้ให้ทั่วนะครับแบ่งผมทีละช่อนวดให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วก็ เป่าไดร์ให้แห้งนะคะแล้วก็หนีบนะจ๊ะทีนี้ ใน สูตรของการทำทรีทเมนต์นะครับของตัว semi นะครับในสูตร semi ใหม่ของเราก็คือใช้อุณหภูมิความร้อนตั้งแต่ 140 ถึง 160 นะครับแต่สำหรับคอร์สเนี้ยอ่ะฮะ140 150 นะครับประมาณนี้นะเพราะ เป็นคอร์สที่ ใช้กับสภาพเส้นผมที่มันเสียหายมานะครับก็หนีบให้ทั่วนะครับ หนีบเสร็จแล้วก็ไปสระออกนะครับหนึ่งรอบนะจ๊ะกลับมาที่ตัวนี้นะจ๊ะ Reparative Shampoo นะคะไปสระผมออกหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็เตรียมเป่าไดเซตทรงนะครับก่อนที่จะ เป่าเซตนะครับเราก็ใส่ตัว นี้นะจ๊ะ Reparative Lotion นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ปกป้องนะครับโครงสร้างเส้นผมให้มันแข็งแรงนะฮะแล้วก็ใส่ตัว Anti Break It Daily Fluid นะครับตัวนี้ก็ช่วยสมานเกล็ดผมนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างเส้นผมแข็งแรงเหมือนกันหลักๆเลยเซตนี้นะครับเราก็คือฟื้นฟูแล้วก็ปรับสภาพเส้นผมที่เสียยับเยินมามากๆให้กลับมาแข็งแรงขึ้นนะครับลูกค้านะครับจะรู้สึกได้ทันทีหลังจากที่ทำคอร์สนี้เสร็จว่า แข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็สุขภาพผมนุ่มดีมากๆเลยนะครับแนะนำคอร์สนี้นะครับก็ น่าจะ3ครั้งนะครับคอร์สนี้แนะนำ3ครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ กับชุดฟื้นฟูนะครับปรับโครงสร้างเส้นผมให้แข็งแรงขึ้นนะครับในชุดของ Reconstruction นะครับ Damage Hair Collection สีเขียวนี้นะครับก็ลองไปดู ผมนางแบบหลังจากเข้าคอร์สโปรแกรมซ่อมผมนะครับในชุดนี้แล้วว่า จากที่ลอนเละมานางแบบดัดอย่างนี้นะครับก็มีสุขภาพลอนที่ดีขึ้นแล้วก็ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าลอนเด้งขึ้นนะฮะลองไปดูนางแบบกันนะคะ
It's more than emotion. I feel I'm never gonna stop. 'Cause I'm falling deep, I guess the pressure's built right up. With all this desire, I've been